สวัสดีครับพี่น้องนะครับวันนี้ก็มาพบพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับ กับ เกษตร ปลดหนี้วิถีจ่าภูธรนะครับวันนี้ เรามาอยู่ที่นะครับ ศรีจันทร์ฟาร์มโคขุนนะครับ กับพาพี่พาน้องมาเบิ่ง เกษตรผสมผสานนะครับ ว่า สิมีอีหยังแน่นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งเลยนะครับ อันนี้ก็สิเป็น บักทั่วนะครับ ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาว ผักบุ้งนะครับ เป็นบักแตง แตงกวา ก็เป็น เบี้ย ผักซี่นะครับ ปลูกหลายหลายอย่างครับ ผสมผสานกันไป บ่เน้นเป็น เกษตรเชิงเดียวนะครับ เป็นเกษตรผสมผสานตาม เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ตาม ในหลวงรัชกาลที่9ของเฮานะครับ ก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่ง ว่าปลูกอิหยังแหน่ นะครับ ในแต่ละปี สิสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะครับ สิบ่ยึดติดว่าสิเจาะจงเฉพาะพืชชนิดนี้นะครับ สังเกตเบิ่งว่าสิมีฟักทองนะครับ มี ผักกวางตุ้งนะครับ หลายอย่าง โซนทางพุ่นก็หลายนะครับ สิเป็นแบบระบบ หมุนเวียนนะครับ อันนี้สิเป็นอยู่ไฮ่นา สิเป็นอยู่ไฮ่นาเฮานะครับ สิปลูก เฉพาะช่วงฤดูเก็บเกี่ยวนะครับ ผลผลิต ข้าว นะครับ หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวนาปีนะครับ เฮาก็สิปลูกผักนะครับ ตามฤดูกาล ส่วน ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่นะครับ ก็สิเป็น คันแทนาหรือว่าคันนานะครับ หลายคนก็สิเอิ้นบ่คือกัน คันแทนา เดี๋ยวนี้ ปรับ นะครับ ปรับเปลี่ยนบ่ให้ เป็นคันนาซื่อๆนะครับ ดัดแปลงให้เป็นพื้นที่การเกษตรนะครับ โดยการดันดิน ขึ้นมา เพื่อที่สิให้มันใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ อันนี้ก็คือปลูกอยู่เบิดปีนะครับ บนคันนา ที่ พี่น้องชาวเกษตรกรได้รับชมอยู่ตอนนี้นะครับ สิปลูกอยู่ตลอดปีนะครับ บรรยากาศในฟาร์มนะครับ ให้เบิ่งส่วนทางนั้นก็จะ เป็นควายเผือกนะครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่ตอนนี้เพิ่งคลอดลูกได้ยังบ่ถึงเดือนเลยครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งอีกที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้พาเบิ่ง สวนเกษตรนะครับ นี่นะครับ กิจกรรมช่วงเย็นก็สิเป็น คุณแม่นะครับ เป็นรดน้ำผัก สิเป็นทั้งตอนเช้าตอนแลงนะครับ เบิ่งอากาศเป็นหลักว่า อากาศเป็นจั่งใดคันแห้งก็ต้องรดนะครับ เพื่อ ให้มันชุ่มชื้นอยู่ตลอดนะครับ นี่สังเกตเบิ่งนะครับง่ายๆ เป็นหยังคือยังเอาฟางคลุมดินไว้นะครับเฮาก็คือ สิคุมความชื้นของพืชไว้นะครับ เพราะว่ารดน้ำไปแล้วมันจะบ่ได้แห้งไว ฟางก็สิทำหน้าที่คุมดินไว้ให้มันชุ่มชื้นอยู่ตลอดนะครับ อันนี้เป็นเบี้ยบักพริกครับ เบี้ยพริกกำลังงามเลย อันนี้เป็นผักอีตู ปลูกหลายอย่างหลายแนวครับอย่างละเล็กละน้อย ทางล่างนี่สิเป็น มะเขือไร่มะเขือม่วงครับ หลายอย่าง อันนี้นี่ มันเบิดอายุขัยแล้วครับ ขายเบิดแล้ว แต่ว่า อยู่ฟาร์มแห่งนี้นะครับสิบ่ได้ถิ่ม เฮ็ดแบบผสมผสานระบบหมุนเวียนนะครับ ผักที่เหลือที่เฮาใช้บ่ได้นี่เอาไปใส่ หนึ่งนะครับก็ให้เป็ด ให้ไก่ ให้หมู หมูป่านะครับ หมูป่าก็มีนะครับอยู่หม้องนี้ หอยเชอรี่ก็มีคือกัน หลายอย่างหลายแนว เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งอีกที่หนึ่งนะครับ อันนี้ละ นำเรียนก่อนว่า ผักหลายๆนี่บ่ได้ทิ้งนะครับ เอาไปให้สัตว์เลี้ยง คือหมุนเวียนนะครับ ตลอด อันนี้หญ้าเนเปียนะครับ เนเปียปากช่องหนึ่งนะครับ ก็ไว้ทาให้นี่แหละครับ ควายเผือก ก็โคขุนอยู่ด้านในนะครับ ส่วนลำมันก็บ่ได้ทิ้งครับลำก็เอาไปเพาะชำต่อ เฮาสิเฮ็ดแบบผสมผสานบ่ทิ้งจักอย่างครับ ขี้งัวขี้ควายก็บ่ได้เอาไปไส ก็มาใส่ผักใส่หญ้านี่แหละครับจั่งที่เห็นนี่ครับ มันเป็นระบบหมุนเวียนนะครับ เหลือใช้แล้วเราก็จั่งขายนะครับ ตาม เกษตร พอเพียงในหลวงรัชกาลที่9เพิ่น ทรงตรัสไว้นะครับ เหลือใช้เหลือกินจั่งขาย นี่บักเขือใหญ่ครับ บักเขือเทศ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ มะเขือเทศลูกท้อ มะเขือเคี้ยใหญ่นะครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้พี่น้องเบิ่ง มะเขือเคี้ยนะครับมีแต่หน่วยใหญ่ๆหน่วยซ้ำกำปั้นครับอันนี้มันท่านได้เต็มที่ซื่อ อันนี้สิเป็นผักแป้นครับ ผักแป้นหรือว่ากุ้ยช่ายภาษาไทยกุ้ยช่ายนะครับบ้านๆเท่ากับผักแป้น ปลูกหลายอันหลายอย่างสลับกันไป นี่เป็น ตะไคร้นะครับ ผักหอมหอมแบงหอมแดง หลายอย่าง ครับ สิพาพี่พาน้องย่างเบิ่ง อย่างนี้เปียเฮานี่ก็ตัดออกแล้วเฮาก็เอาฝุ่นใส่นะครับ แล้วก็รดน้ำนะครับ รอบต่อไปเขาก็สิแตกกอขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ งามครับงาม อันนี้เป็นช่วงฤดูแล้งครับสิบ่ปานใดแต่ว่าถ้าเป็น ฤดูฝนนี่ ก็ประมาณ2 เมตร2 เมตร 50นะครับความสูงเขา แป๊บเดียวเพิ่นซัดขึ้นซัดขึ้น อันนี้สิเป็นบักทั่วปีนะครับ ทั่วภูมิ บางคนเกินบักทั่วภูมิบางคนเกินบักทั่วปี ปลูกหลายอย่างหลายแนวครับ เกษตร ผสมผสาน นะครับ บ่เน้น พืช ชนิดเดียวนะครับปลูกหลายๆอย่าง อันนี้ก็สิเป็น บักแตงครับปลูกแล้วซักข้างเลย นี่ครับ ผู้จัดการฟาร์ม กำลัง ดูแลเรื่องการเพาะกล้าอยู่ หลายอย่าง บ่ต้องรอให้มันใหญ่ครับเฮาปลูกแล้วเฮาใส่ค้างเลย กันสัตว์เลี้ยงนะครับเพราะว่าอยู่นี่เลี้ยงหลายอย่างหลายแนว เทิงงัวเทิงหมูเทิงหมา หลายอย่างหลายแนว ฟังทางนี้นะครับ ทางนี้ก็เป็น บักแตงคือกัน ทำไร่นาเดี๋ยวนี้ฤดูการทำนานี่ก็สิปลูกข้าวคือเก่านะครับอยู่อันนี้ก็เป็นฤดูหลังเก็บเกี่ยวเฮาก็ ปลูกผักไว้นำไร่นำนาครับ ตรงนั้นนี่เป็นแค่บ้านครับโซนนี้เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ สิหมุนเวียนกันจั่งซี้อยู่ตลอดนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้อง ย่างไปเบิ่งคอก งัวขุนหรือว่าโคขุนนะครับ โคขุนชุดนี้นะครับส่ง ทางสหกรณ์หนองสูงนะครับจังหวัดมุกดาหาร แรกเริ่มเดิมที่นะครับผมก็ลงไปอยู่ที่5ตัวนะครับ ตอนนี้ส่งทางสหกรณ์ไปแล้ว เหลืออยู่2ตัวนะครับก็สิ ส่งในไวๆนี้นะครับ นัดส่งเรียบร้อยแล้วครับกับสหกรณ์ นี่ครับฝุ่น ขี้วัวขุนนะครับขี้โคขุน ก็ ให้มันแห้งแล้วก็เอาไปใส่ผักใส่หญ้าแล้วครับเหลือ จังขาย นะครับ ก็นี่ใส่ระบบนี่ เหลือใส่จังขาย ขายในราคาเท่าใดราคา3ถุง100บาทครับ3ถุง100บาท ขี้โคขุน นะครับ นี่ก็เป็น อาหารนะครับทางสหกรณ์ของเพิ่นนะครับส่งมาให้ สมาชิก เลี้ยงนะครับอันนี้นะครับ โคขุนนะครับสายพันธุ์วากิว สายพันธุ์วากิวนะครับเบื้องหลังนะครับพี่น้อง เบื้องหลัง เลี้ยงแบบระบบง่ายๆครับ บ่ไปไสครับกินแล้วก็นอน นี่เป็นอาหาร ช่วงสุดท้ายแล้วคืออัดเต็มที่ครับช่วงนี้ ก็เลยเหลือหลายจักหน่อย ปกติสิบ่ค่อยเหลือครับกินคักเพิ่นผู้นี้ เขาก็ เติมน้ำเติมหยัง ใส่ถังไว้ให้ เขามีกินอยู่เบิดมือนะครับนี่ครับ อ่างน้ำข้างหลัง ขนาดคอกงัวก็2 เมตร 30 คูณ 3 เมตรนะครับคอกงัว ที่ผมเฮ็ดนะครับ อันนี้ก็เป็นคอกที่ขายออกไปแล้วนะครับงัวก็เลย เหลือไว้เป็นหม่องใส่ขี้ ท่อนขี้ท่อนเหี่ยวเอาไว้ถ้าใส่ผักใส่หญ้านะครับ เหลือใส่ผักก็เป็นขาย อันนี้ก็เป็นสายพันธุ์อีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับชาโรเล่นะครับ ชาโรเล่ เลือด50นะครับผสมกับวัวสายพันธุ์บราหมันนะครับ เป็นงัวขาวอันนี้รอส่งพร้อมกันครับ ไว้ๆนี่แหละครับที่มาส่ง หญ้าก็นี่แหละครับให้งัวให้ควายนะครับ ส่วนลำ กับเฮาบ่ได้ทิมครับลำ นำไปเพาะปลูกอยู่ตลอดนี่ครับ ส่วนขี้โคขุนนะครับที่ รอลูกค้านะครับที่เพิ่นสั่งจองมา เพิ่นสั่งจองมา บ่พอขายครับขี้ ต้องได้ โทรสั่งจองล่วงหน้านะครับบ่พอขายขี้งัว อันนี้ก็เป็นคอกควายบ้านๆนะครับคอกควายเผือกที่เห็นในขั้นต้นนะครับ บรรยากาศ ฟาร์มของเราสีหกจักหน่อย เพราะว่าก็เพิ่งเริ่มนะครับเพิ่งเริ่ม เพิ่งเริ่มจัดทำนะครับ ตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่9นะครับ เกษตรพอเพียงนะครับ เหลือกินค่อยขายนะครับ อันนี้ก็เป็น เป็ดครับ ส่วนนี้ก็เป็นนะครับไอ้อ่างหอยเชอรี่นะครับที่ได้บอกไปนะครับเศษผัก ที่ว่าอยู่ในหันบ่ได้ทิ้งนะครับเอามาให้สัตว์เลี้ยงนะครับเป็นเป็ดแน่ เป็นผัก แน่มาให้นี่แหละครับหอยเชอรี่ให้เป็ดบ้างนะครับ ส่วน นี่นะครับเป็นอาหารลดต้นทุนชั้นดีนะครับลืมแนะนำพี่น้องชาวเกษตรกรนะครับอันนี้คือ มันหมักยีสต์นะครับกากมันหมักยีสต์นะครับ สูตร ด็อกเตอร์น้อยนะครับ สูตรด็อกเตอร์น้อย ก็มักไว้ให้งัวให้ควายกินนะครับ เป็ดก็กินได้หมูก็กินได้ให้กินดีนะครับ หลายอย่างหลายแนวนะครับ นี่เป็นต้นฝ้ายโบราณไว้จะไปใส่ ไข่บุญคุณนะครับ ปลูกไว้ นี่ครับหมูป่าครับ ที่ผมแนะนำเรียนพี่น้อง ไป เลี้ยงแบบหมุนเวียนครับเศษผักเศษหญ้า หญ้าเนเปียนะครับเขามักชอบมากเลยเนเปีย ปักช่องหนึ่งนะครับแล้วก็มันมักยีดนะครับ นี่นะครับให้งัวให้หมู เลี้ยงแบบผสมผสานครับ บ่ยึดติด อย่างใดอย่างหนึ่ง ไก่ก็คือกันนี่ครับ เหลือจากหมูกินก็มาให้ไก่เคีย ส่วนโซนทางนั้นนะครับก็เป็นมันมักยีดนะครับของอาจารย์ทรงศิลป์ สารคามนะครับ เพิ่นก็เฮ็ดขายส่งพี่ส่งน้องทั่วประเทศไทยนะครับ มีด้วยกัน2กากก็เป็นกากแห้งแล้วก็ กากเปียกนะครับกากแห้งก็ราคา80 บาทกากเปียกก็65 บาทนะครับบริการส่ง พี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับสนใจ ก็ติดต่อนะครับ อาจารย์ทรงศิลป์ได้นะครับมันมักยิดนะครับ มีบริการส่งถึงที่นะครับ โทรมา หารับอยู่หน้าฟาร์มเลย นี่ครับเบิ่งความ อุดมสมบูรณ์ของพ่อพันธุ์ประจำฟาร์ม ส่วนตัวแม่นี่จ้อยนี่จักหน่อยเพิ่นออกลูกดูนะครับบ่ได้พักจักเทื่อ เลี้ยงแบบ บุฟเฟ่ขังไว้เซิ่งกันอยู่ตลอดนะครับบ่ได้เบิ่งว่าเขาติดสัตว์หรือว่าบ่สัตว์รอบใดนะครับขึ้นยามใดก็ผสมพันธุ์ยามนั้นนะครับหมูป่าอยู่นี่ คือเลี้ยงใส่กันเบิ่งเขียวเพิ่นครับหลายปีนะครับหมูตัวนี้ อายุหลายปีแล้วนะครับ เรดแลมโบ้ เลี้ยงแบบ ชาวบ้านชาวบ้านนะครับง่ายๆเฮ็ดคอกง่ายๆครับ ส่วนอันนี้นะครับก็เป็นแค่ปลาเอ้ยบ่แม่น แค่ปลาพะนะพี่น้องแค่บ้านนะครับ เป็นแค่บ้าน ไปจะกินดอก แล้วก็กินยอดนะครับ เหลือกินยังเมนขาย นะครับ กล้วย สิเป็นกล้วยพันธุ์กล้วยน้ำว้านะครับ ส่วนกอหญ้ากอนี้ก็เป็นหญ้ากินนารีนะครับกินนารีสีม่วงนะครับ ช่วงฤดูกาลนี้เพิ่นก็สิแทงดอกขึ้นนะครับเพื่อไป เป็นเมล็ดพันธุ์ต่อไป ส่วนนี้ก็เป็น มะขามเทศ นะครับมะขามเทศ มะขามเทศรสหวานนะครับ ปลูกสุกอย่างสุแนวครับว่าถ้าเฮามีพื้นที่ว่างเฮาก็บริหารจัดการ จัดสรรปันส่วนให้มันลงตัวนะครับนี่ครับ ปลาแค่นะครับ ปลาแค่บ้าน ปลูกไว้นะครับอันนี้เป็น ผลผลิตของอาจารย์ทองศิลป์นะครับ เพิ่นปลูก นี่ก็เป็นด้านหลังของงัว ส่วนโซนทางนี้ก็มีคือกันครับมีคือกัน เป็นแปลงผักบุ้งนะครับผักบุ้งผักกาดกวางตุ้ง ถั่วฝักยาวนะครับ นี่ถั่วฝักยาวกำลังปลูกใหม่เลยพ่อเรากำลังรดน้ำนะครับ โซนทางนี้ปั๊มน้ำมาบ่ถึง ก็ส่วนใดที่รดได้ก็ใส่บัวรดน้ำนะครับแต่ว่า หลักๆยืนพื้นก็ ใส่ปั๊มน้ำนะครับสูบน้ำ บาดาลขึ้นมานะครับเราก็มาหดน้ำ สิหดช่วงเย็นนะครับช่วงประมาณ4 โมงแลง5 โมงแลงนะครับ เป็น กิจกรรมทุกๆมื้อนะครับของ พ่อกับแม่อยู่ฟาร์มนะครับ มีกล้วย กำลัง งามเลยครับ พาพี่น้องมาเบิ่ง กล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้านี่ครับ นี่เป็นปลาแค่ปลากล้วย ส่วนโซนทางนี้นะครับก็เป็นแปลงผักของพี่สาวนะครับ อยู่ใกล้ๆกันแหละครับกับฟาร์ม นี่ครับพาพี่น้องมาเบิ่งผักสลัดอันนี้ เหลือนะครับเพราะว่าส่วนหลายนี่เอาไปขายเบิดแล้ว อันนี้เอาไปขายเบิดแล้วนะครับอันนี้ส่วนที่เหลือนะครับ นี่ครับข้างบักแตงวันนี้ก็ลือเบิดแล้วเพราะว่าเอาไปขายแล้วนะครับเหลือบ่หลาย ส่วนที่กำลัง สิทำเงินของใหญ่เพิ่นต่อไปนี่ก็คือนี่นะครับ เป็น บักเคียเคียนะครับบ้านเฮาเอิ้นบักเคียเคียใส่ตำบักฮุง นี่ครับพี่น้อง กำลังหน่วยเขียวๆงามเลยครับ เป็นผักปลอดสารพิษนะครับ อยู่ ฟาร์มนี่เอาขี้งัว ขี้ควายนะครับใส่ เป็นผักปลอดสาร หดน้ำนี่แหละครับจังพี่น้องเห็นนะครับใหญ่เพิ่นกำลังหดน้ำนี่ครับ ทางผลกับพ่อกับแม่ก็หดน้ำคือกันนะครับ เป็นปลาบักเขียเคีย บ่เน้นพืชเชิงเดียวนะครับ ปลูก หลายอันหลายอย่างสลับกันไป เฮาปลูกอย่างเดียวถ้าผลผลิตมันออกมาเฮาก็ สิมีปัญหาเรื่องการตลาดนะครับถ้าเฮาปลูกสลับสับเปลี่ยนกันไปหลายอย่าง ผสมผสานกันไป มันก็สิส่งผลดีนะครับเวลาเขาให้ผลผลิตเฮามา นี่เป็น บักแตง นะครับ กำลังขึ้นใบ2ใบ3เลยกำลังงาม ส่วนทางพุ่นก็สิเป็น ผักบุ้งนะครับเดี๋ยวผักบุ้ง กับผักซี่หอม บรรยากาศอยู่ทุ่งนายามแลงนะครับ อยู่ทุ่งนายามมื้อแลงอยู่ฟาร์มศรีจันทร์ฟาร์มโคขุนนะครับ บรรยากาศช่วงค่ำ ที่ อยากเป็น อีกหนึ่งทางเลือกนะครับให้พ่อพี่น้องชาวเกษตรกรนะครับ ผู้ที่สนใจอยากเฮ็ด แต่ยังบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดแบบใดนะครับ การเฮ็ดพืช เฮ็ดผักนะครับ ถ้าสนใจก็มาเบิ่ง ศึกษาดูงานนะครับอยู่ ที่บ้านหนองแวงตำบลแวงนางอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับได้นะครับ ว่าเฮาสิควรที่สิลงผักหยังจัดสรรปันส่วนแบบใดนะครับ ให้มีผักขายอยู่ตลอดทั้งปี บ่ชนกับทางตลาดของเพิ่นนะครับ เฮ็ดหมุนเวียนกันไปนะครับ ส่วน อันนี้นะครับพี่น้องหลายคนก็สิสงสัยว่าเฮาเอาสแลมขึ้น ขึงไว้เฮ็ดหยังนะครับ ก็กันนะครับกันแสงแดดนะครับเพราะว่า ฤดูนี้ก็จะกำลังจะเข้าฤดูร้อนนะครับเฮาต้องกรองแสงให้ผักเฮานำนะครับเพราะว่าถ้าร้อนมากไป ผักก็สิลวกนะครับก็สิบ่ติดง่ายนะครับผักมันสิลวก ดินก็สิแห้งไวนะครับดินที่เฮารดน้ำไว้ มันมีแต่ผลเสียนะครับแต่ถ้าเฮา เอาสแลมนะครับมาเฮ็ดกรองแสง ก็สิช่วย ให้ผักให้เฮา อยู่เขียวได้โดนนะครับอยู่เขียวโดนดินก็สิชุ่มนะครับนี่ครับ ดินชุ่มฉ่ำอยู่ตลอดนะครับ เพิ่งหดไปใหม่ๆ บรรยากาศใน ฟาร์มศรีจันทร์ฟาร์มโคขุนนะครับ เกษตรผสมผสานนะครับ นี่ก็เป็นควายเผือกนะครับ ควายเผือกเพิ่งคลอดได้ยังไม่ถึงเดือนนะครับ เป็นลูกของมังกรขาวนะครับของพี่หมอปักฟาร์มนะครับลูกมังกรขาว ถ้าสนใจก็ติดต่อ ฟาร์มเพิ่นได้เลยนะครับ นี่แม่พันธุ์ก็เป็นลูก มังกรทองนะครับ ตัวเผือกนะครับมังกรทอง นี่เพิ่นซื้อใบเงินครับผมตั้งให้ใบเงินสาวใบเงินตัวเมียครับ ตัวเมียสาวใบเงิน ตัวเมียนี่เพิ่นซื้อกำไลนะครับ กำไลกับยายคูณยายคูณเป็นแม่ของกำไลนะครับ เป็นลูกตัวแรกของกำไลนะครับใบเงิน นี่ครับ ท่อนพันธุ์หญ้า ที่ หลังจากที่เพิ่นกินแล้วนะครับสัตว์เลี้ยงของกินแล้ว บ่ได้ทิ่มครับพี่น้อง ก็สิเอาไปตัดแล้วก็ไปช่ำเป็นพันธุ์ ต่อไปนะครับ นี่ครับพ่อเตรียมไว้ส่วนหนึ่งนะครับ ก็สิบ่เอาทิ้งนะครับบ่ได้เอาทิ้งก็ตัดไว้ครับช่ำปลูก น้ำขางสานะครับขางน้องหรือว่าเป็นไร่นานะครับหม่องดินซุ่มๆนะครับ บักอื้องามๆครับงามๆอีกน้อยก็ขึ้นดอกนะครับบักอื้อ บ้านๆปลอดสารพิษนะครับนี่ครับสังเกตเบิ่งว่าเป็นหยังมันยังงามนะครับ ขี้งัวขี้ควายนะครับขี้งัวขุนแน่ขี้ควายอยู่นี่แน่นะครับ ก็เอามาใส่ผักเป็นผักปลอดสารพิษนะครับ นี่งามครับเฮาสิบ่มี เคมีนะครับสิเป็นเกษตรอินทรีย์เกษตรผสมผสานนะครับ สำหรับพี่น้องนะครับท่านใดที่สนใจนะครับก็มา ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับอยู่ที่ฟาร์มหรือว่าติดต่อ ข้อมูลด้านล่างนะครับผมก็สิลง เบอร์โทรลงที่อยู่ไว้ให้นะครับเพื่อสนใจสิมาศึกษาเบิ่ง นะครับเบิ่งงานเบิ่งหยังว่า เฮาสิเฮ็ดจั่งซี้ตลาดสิไปจั่งซี้ปลูกอันนี้สิเป็นจั่งซี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ พี่น้องชาวเกษตรกรนะครับ ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม รับฟังนะครับ ในช่อง จ่าภูธรเกษตรปลดหนี้นะครับ ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อ รับการแจ้งเตือนในการรับชม คลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับสุดท้ายนี้นะครับ ก็ ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ